น้องเกลไหว้พระอธิษฐานขอพร หันมามองมือป้าเจี๊ยบพูดไม่หยุดเลย ต้องคอยตกย้ำกันอยู่เสมอสำหรับน้องเกล ลูกสาวซุปตาของชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตว่ามีอายุเพียงสองขวบกว่าเท่านั้น แต่คำพูดคำจาและการแสดงกิริยาท่าทางต่างๆ แทบไม่ต่างจากคนโตเลยทีเดียว ล่าสุดชมพู่อารยาได้เผยคลิปขณะที่น้องเกลยืนไหว้พระเจ้าที่เจ้าทางอยู่บนคอนโด พร้อมยืนอธิษฐานอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่เมื่อน้องเกลได้เห็นป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงที่รักสุดหัวใจถือธูปไหว้พระอยู่ข้างๆ หนูน้อยก็รีบพูดทันทีว่า น้องเกลไหว้แค่มือ น้องเกลไหว้ไม่ได้อันนี้ น้องเกลไม่ไหว้อันนี้ น้องเกลไหว้แต่มือ น้องเกลไม่โดน งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเกล ทั้งยังบอกด้วยว่าเป็นเด็กที่เรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างรวดเร็วมาก เห็นแบบนี้ใครจะไม่หลงได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ
น้องเกลอธิษฐานนะคะ
น้องเกลน้องเกลไหว้แค่มือ น้องเกลไหว้ไม่ได้อันนี้ น้องเกลไม่ไหว้อันนี้น้องเกลไหว้แต่มือ
โอเคงั้นน้องเกลอธิษฐานเลยลูก
ยังไม่โดน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ